เฮ้ย ลกตึงหวี่ตึงวัน ขึ้นตึงหวี่ตึงวัน อืม เฮ้ยยังแน่ เออ ไปมานอนอย่างนี้นะ ตัว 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 ตัวเป็นยังเนี่ย
Help me, please.
ไอ้ยังก็
Help me.
ว่าไอ้หยัง
Medicine, please.
อู้ไทยมันจังอะ
Medicine.
เอ้ยหานว่าละตายละฝรั่งเออ เออเอ้ย เอ้ย ตัว เฮ้ย เออ ตายแล้วว่ะโอ้ ฝันเหรอวะเนี่ย ทำไมเหมือนจริงจังวะ กี่โมงแล้ววะ ชิบหาย สายแล้วนี่หว่า งานกูยังไม่ได้ปั่น ฝันเหมือนจริงมากอะ เราก็พูดได้นี่หว่า ทำไมเราฟังไม่รู้เรื่องวะ และที่สำคัญ ทำไมกูต้องมาเป็นคนถอนหญ้าด้วยวะเนี่ย
พี่พีไปซื้อของให้แม่หน่อย
ครับแม่ เดี๋ยวพี่ไปให้ครับ แป๊บหนึ่ง
Help me. Help me. Help me, please. Help me. Help me, please.
Help me! Help me, please! Help me!
Oh, are you alright? May I help you?
I feel dizzy. I want to take my medicine, but I can't.
Oh, okay, yes. Uh, why is it medicine?
In, in, in here.
อ๋อโอเค รอกำโอ้เปิดเปิดอย่างวะเอ๊ะไม่ใช่ This
Yeah.
อ๋อโอเคโอ้โอ้เปิดเนี่ยเฮ้ยเปิดเนี่ยก็อ๋ออ๋ออ๋อเออก่อนก่อนก่อนอ๋ออ๋ออ๋อ Are you okay? Are you okay?
Yeah, I feel better.
Okay.
Oh, if I don't have you help me, I will be bad.
Oh, no problem. ลุกก่อนลุกก่อนอ๋ออ่ะไหวกันนะอ่ะ
Oh, I have to go now.
อ๋อ
Thank you very much.
No problem.
Thank you. See you.
See you.